ก็วันนี้ถือว่าเป็นการมอบนโยบายเรื่องการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัยให้กับท่านนายอำเภอ และก็ปลัดฝ่ายป้องกันนะครับ ในพื้นที่จังหวัด ภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องความปลอดภัยทางถนนเนี่ยยังเป็นภัยคุกคามชีวิตของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นการที่จะขับเคลื่อน นโยบายสปท.อำเภอก็ดีหรือสปท.อบท.ก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ถือว่าได้พูดกับท่านนายอำเภอ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการหรือเป็นประธานสปท.อำเภอ แล้วก็ท่านก็คุม ตำบลต่างๆ ดูแลตำบลต่างๆด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัยเนี่ยจึงเป็น เรื่องสำคัญเพื่อลดการสูญเสียชีวิตคนไทยบนท้องถนน ซึ่งถือว่ายังเป็นภัยคุกคามชีวิตคนไทยอยู่เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย ปีที่แล้วเรามีคนเสียชีวิตอยู่ประมาณสัก 16,000 กว่ารายนะครับ 16,700 ราย เมื่อปีที่แล้วจากปี 2559 ที่คนไทยเสียชีวิตบนท้องถนน 22,400 กว่าราย เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยมันสูงกว่าการสูญเสียชีวิตจากภัยทุกภัย ทำอย่างไรที่จะลดการสูญเสียลงมาได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องช่วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสูญเสียชีวิตจากรถมอเตอร์ไซค์ ใน100 คนเนี่ยเรามีตัวเลขว่าเสียชีวิตบนท้องถนน100 คนเนี่ย80 คนมาจากรถมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นการที่จะหามาตรการมายับยั้งการเสียชีวิตของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเชิญชวน องค์กรปกครองท้องถิ่น นั่นท่านนายกอบต.ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ทุกระดับต้องมาช่วยกัน เพราะถนนในประเทศไทยเนี่ย 700,000 กิโลเมตรทั้งประเทศ อยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองท้องถิ่น 600,000 กว่ากิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธท้องถิ่นไม่ได้นะครับ ต้องให้ท้องถิ่นเห็นความสำคัญของการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ผมจึงเชิญชวน ท้องถิ่น วันนี้เชิญชวนท่านนายอำเภอเชิญชวน ทุกคนมาช่วยกันทำบุญ ใหญ่ คือทำอย่างไรอย่าให้คนไทยตายบนท้องถนน นะครับ อย่าให้มาสูญเสียชีวิตบนท้องถนน นี่คือบุญใหญ่ที่จะทำให้กับประเทศ